ทิ้งกระบอกข้าวหลามแล้วก็รับปืนมาลุยไปเอาเพื่อนออกมา
โอ้ โอ้
เนี่ยคิดดูแล้วกันเนี่ยด้วยความรักเพื่อนไม่กลัวตายเลยคิดดูแล้วกัน
ครับ
เนี่ยเนี่ยเขาว่าจิตวิญญาณเขาเนี่ยรักเพื่อนมาก
ฮะ ครับ
ตี๋ใหญ่นะคุณนุชา
ฮะ ฮะ
เนี่ยหน้าหน้าเอามาเป็นเยี่ยงอย่างแต่บางคนนี่เจอแล้ววิ่งหนี
ครับ โอ้ฮะอย่างอย่างอย่างที่เขาบอกเนี่ยที่ที่ตำรวจคุมไปเนี่ยนะฮะคุมไปทำแผนคุมไปอะไรที่ไปรถไฟนะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ตำรวจทั้งสองคนนะ
ครับ
ตี๋ใหญ่กับเพื่อนเนี่ยสามารถจะโดดลงรถไฟหนีได้อะ
อ่า
ทั้งที่กุญแจมือ
กุญแจมืออยู่อ่าใช่ถูกต้อง
มัดอยู่นี่ฮะก็เพียงขอเข้าห้องน้ำ
ก็ ครับ
รถไฟ
ด้วย
แล้วก็ปุ๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยโดดลง
ฮะ ไปเรียบร้อยแล้วอ่า
หายไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ด้วยความใจถึงเหมือนอย่างนั้นด้วยนะฮะแล้วนะครับ
โอ้ ฮะฮะ ก็มีเรื่องราวน่าอ่านมากนะฮะก็ดูนะฮะศาสตร์เข้มอ่าศาสตร์เข้มพุทธคมพุทธคุณขลังอมตะเกจิดังเมืองมหาชัย
ครับ นั่น อ่า ครับ ครับ
นะรีบไปหาซื้อได้ที่เซเว่น
ครับ ครับ
กลางเดือน
กลางเดือนมีนาคม
นะฮะ มีนาคม
ครับ
มาแสดงความเสียใจกับ
ของรางวัลหน่อยดิคุณนุชา
ของรางวัลเลยเหรอฮะ
ของรางวัลเออครับผมเอาของรางวัลเลย
เอาของรางวัลก่อนนะของรางวัลก็เป็นหลวงพ่อสำริดนะฮะหน้าตัก
ครับครับ
สามนิ้วฐานห้านิ้ววัดเทพเศรษฐีอรัญญาวาสอำเภอหนองอำเภอวัฒนานครนะฮะจังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับ
หนึ่งรางวัลแล้วก็พระผงเศรษฐีขวัญรุ่นชนะสิบทิศสี่รางวัลด้วยกันนี่แหละฮะก็เราจะให้ท่านร่วมสนุกกด
ครับ
เอส เอ็ม เอส
การเข้ามา
นะฮะ การเข้ามากดมากก็มีโอกาสมาก
ทราบข่าว ทราบข่าวว่ามีเข้ามาเยอะแล้ว
เยอะแล้วฮะเยอะเยอะแล้วนะ
นะนะฮะแล้วเราก็จะจับฉลากกันประมาณช่วง
อ่า
สงกรานต์
สงกรานต์เอาสงกรานต์เลยนะ
นะฮะ สงกรานต์เลยดีกว่าเพราะนี่มีนาแล้วนี่ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเมษาอ่า
ครับ มีนาแล้ว อ่าถ้าบอกผมว่าถ้าบอกสงกรานต์เนี่ยบางคนเขาอาจจะคิดว่านานไปนะ
เหรอเอาเอาเอาต้นเดือนเมษา
ต้องบอกเมษา ต้นเดือน
อ่าต้นเดือนเมษา
<laughs> เพราะว่า
ครับ
พอพูดถึงสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยว
เอ๊ะมันโอ้โหอีกนาน
โอ้โหอีกนาน
ที่จริงแล้วไม่นานเลยนะแป๊บเดียวเองอีกอีกไม่เกิน
ไม่นานนะใช่เดี๋ยวนี่ก็มีนาแล้วอ่ะ
ครับอีกเดือนครึ่งประมาณโดยประมาณ
ครับ
นะครับผมฮะ
นะก็ร่วมสนุกกันนะด้วยการเอส
<coughs> ครับ
เอ็ม เอส นะพิมพ์ พี พี ส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ
สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะของรางวัลนี้จะเป็นของท่านกดมากก็มีโอกาสมาก นะนี่แหละฮะก็ร่วมสนุกกัน
ครับ
นะเราเป็นครอบครัวในเรื่องของพระเครื่องด้วยกันนะนะมีอะไรก็
<laughs> ก็ ฮะอยาก
มาแลกเปลี่ยนกัน
ครับอยากจะให้มีของดีๆไปเป็นสักการะบูชา
ครับ
ก็เสี่ยงกันนิดนึงเท่านั้นเองเสี่ยงโชคกันนิดนึงนะครับบุญของใครก็ได้ของคนนั้นนะครับ
ครับ ฮะ ครับหาแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งนะสำหรับ
พรรคพวก
พรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะตอนนี้ก็มีคนตกใจกันหลายคนสำหรับคนที่รู้จักคุณเก่งปากน้ำนะคุณธีราวีนะเทวกรนะฮะก็อายุยังน้อยฮะสามสิบกว่าๆน่าจะยังไม่ถึงสี่สิบนะก็อยู่วงการพระมานานเดินพระใหม่นะ
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่าฮะฮะ ครับ
ก็ประสานเป็นฝ่ายประสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีศูนย์พระอยู่ด้วยนะตอนนี้ได้เสียชีวิตแล้วนะก็มีคนถามไถ่ว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะเพราะว่าเห็นอายุยังน้อยก็คือว่านอนในรถ
ครับ <laughs> ครับ นอนในรถใช่แล้วก็เปิดแอร์เปิดกระจกลงลมไว้เปิดกระจกไว้
นะฮะเปิดแอร์ อ่า อ่าเปิดกระจกไว้แต่
แต่ไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงเสียชีวิตง่ายดายขนาดนั้นเคยมีช่วงช่วงนานแล้วนะอย่างพี่อิทธิ
อ่าครับ อ่าใช่ใช่ถูกต้อง ครับ อิทธิอ่าประมาณ
นะพี่อิทธิ
สิบ
อ่า
เกือบสิบปีได้หรืออาจจะสิบปีประมาณนั้น
เกือบ นั่นนะฮะอันนั้นก็นอนในรถเหมือนกันแต่นอนในรถอันนั้นปิดกระจก
ครับฮะ ปิดกระจก
เปิดแอร์แล้วปิดกระจก
ครับฮะแล้ว
ไอ้นั่นก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะขาดอากาศหายใจ
ขาดการหายใจด้วยหรืออาจจะ
นะ
หัวใจ อ่าหัวใจวายเลยแต่เพราะอายุมาก
วาย อายุมาก
อย่างมีอิทธิเนี่ยอายุก็ตีซะน่าจะห้าสิบห้าสิบกว่า
ครับ ครับ
ตอนที่ช่วงที่แกเสียนะ
เจ้าของหนังสือพุทธคุณนะฮะ
อ่าทีนี้พอมาคุณเก่งเนี่ยไม่น่าจะขนาดนั้นเพราะอายุยังน้อย
ครับ อายุยังน้อยแล้วก็
อ่านั่นนะครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ยสภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ใช่ใช่ครับฮะ
ถ้าดูภายนอกเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยรู้จักคุณเก่งมาสิบกว่าปีเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
สภาพเมื่อก่อนเนี่ยจะดูโทรมๆกว่าทางนี้เดี๋ยวนี้ดูดูผิวพรรณอะไรยังหน้าตาผ่องใสแต่ไปไปมาเอ๊ะทำไมพอรู้ข่าวว่าเสียชีวิตผมตอนแรกผมนึกว่าข่าวลือ
ใช่ใช่ใช่ ฮะฮะ
แต่ไปไปมาเขาไม่ได้ลือเนี่ยเขาจริงนะฮะก็เสียชีวิตแล้วขณะนี้เนี่ยศพตั้งสวดพระอภิธรรมอยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐี
ครับ ครับ ครับ
รามสองนะฮะบางนากรุงเทพนะก็เพื่อนฝูงที่ทราบข่าวเนี่ยไปร่วมอะไรฟังสวดพระอภิธรรมกันนะฮะในวันนี้นะฮะวันนี้นะฮะก็วันวันอาทิตย์นะแล้วก็เดี๋ยววันวันวันจันทร์
ครับ อ่าฮะ ครับ วันอ่า วันที่หกวันที่หก
วันวันอังคารที่หกนะก็ฌาปนกิจ
อ่า ครับ ใช่
แต่ว่าเขาตั้งสวดสวดพระอภิธรรมที่วัดทุ่งเศรษฐีแต่ไปฌาปนกิจเนี่ยวัดทุ่งลานนา
วัดทุ่งลานาอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
เนื่องจากวัดทุ่งเศรษฐีนี่อ่าเมนเมินอะไรแต่ยังไม่พร้อม
อ่ะฮะ
นะนะฮะครับ
แถวนั้นเนี่ยผมคุ้นเคยดีอย่างวัดวัดทุ่งลานนาเนี่ยมันติดกับโรงเรียนผมสมัยเมื่อก่อนผมเรียนอยู่โรงเรียนราชดำริก็อยู่แถวนั้นนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับครับฮะ
ก็ นี่ก็ใครที่ได้ทราบข่าวเนี่ยนะก็ไปร่วมอะไรกันครั้งสุดท้าย
ไปร่วมไปร่วมงานกัน
นะถ้าไปวันที่สวดพระอภิธรรมไม่ได้ก็ไปวันที่ฌาปนกิจ
นะครับฮะ ชาวนากิจนะฮะวันวันที่หก
ก็ ชาปนกิจเนี่ยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ประมาณห้าโมงเย็น
ครับหรือห้าโมงเย็น ครับผม
นะฮะก็มีอย่างอย่างหลวงต้นเนี่ย
ครับ
ก็ไปบวชอยู่นะ
อยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐี
อ่า
ครับอ่าคอยดูแลอยู่
มีคนถามเหมือนกันว่าหลวงต้นเนี่ยเป็นใครหลวงต้นก็เคยทำจตุคาม
ก็นั่นแหละเราว่ารุ่นอ่ารุ่นโด่งดังอ่ะรุ่นโคตรเศรษฐีอ่ะ
นะโด่งดัง อ่าโคตรเศรษฐี
อ่าที่โด่งดังนั่นแหละครับนะ
นะฮะ ครับหลวงหลวงต้นก็ล่าสุดเนี่ยข่าวว่าไปไปศึกแล้วบวชใหม่นะ
อ่าใช่ใช่บท
นะฮะเพราะว่าไม่อยากไม่อยากให้มีพรรษาหรือไง
ไม่ใช่คืออยากจะเป็นลูกศิษย์สายกรุงเทพพูดกันตรงๆไปอยู่ทางใต้มาอ่าอยู่ทางใต้มาแล้วก็อ่าอยู่ทางใต้เนี่ยนี่พูดตรงๆกันนะฮะ
อ๋อเคยอยู่ทางใต้ อืม ครับ อ่า
เวลาจะไปเข้าอ่าอ่าสมาคมพระ
ครับ
นะถ้าบอกพระสายใต้อะไรต่างๆนี่ก็จะอะไรต่ออะไรลำบากนิดนึง
ครับ
นะต้องบอกว่าลูกศิษย์เจ้าคุณ
อ๋ออ่าก็มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนนเพราะหลวงพ่อเนนวัด
ในกรุงเทพนะ อ่าใช่ วัดทุ่งทุ่งเศรษฐี
วัดวัดทุ่งเศรษฐีเนี่ย
ครับฮะ
บวชให้
ใช่ถูกต้องฮะ
นะฮะก็อาการบวชบวชมาแล้วเนี่ยแล้วศึกแล้วเพื่อบวชใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมผมเคยเห็นที่ชัดเจนที่เป็นข่าวดังเนี่ยมีอยู่กับหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยเนี่ย
ครับครับ อ่าครับ
อยู่นครปฐมนี่
ครับครับ
นะฮะเพราะว่านั่นท่านท่านท่านพูดอย่างนี้ท่านบอกว่าที่บวชแล้วศึกแล้วบวชใหม่เนี่ยเพื่อไม่ให้มีพรรษาเพราะการมีพรรษาเนี่ยจะต้องได้เป็นเจ้าคณะปกครองเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลไล่ไปเป็นตำบลก่อนแล้วเป็นอำเภอเป็นอะไรเงี้ยนะเป็นเจ้าวาดเงี้ย
ครับ ครับเพราะ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อ่า
ท่านก็ไม่อยากให้มี
ไม่อยากมีตำแหน่ง
ไม่มีตำแหน่ง
ทางคณะสงฆ์
ทางคณะสงฆ์
อ๋อก็ว่ากันไปจริงๆบอกเขาได้
แต่บอกเขาได้ก็นั่นดิผมก็ยังงงเลยก็จริงๆเรื่องพวกนี้บอกเขาได้
บอกเขาได้ ครับ ยังหลวงปู่ขาวเนี่ยหลวงพ่อขาววัดเสาชะโงกเนี่ย
อ่ะฮะ ครับ
ก็จะให้เป็นเจ้าว่าแกบอกว่าอย่ามายุ่งกับข้า
ครับ
ข้าอยากจะอยู่ของข้าอย่างนี้เขามันก็ไม่ว่าอะไรกัน
อ่าฮะ
ในเมื่อให้ให้ท่านไปแล้วท่านบอกว่า
ครับ
ก็ขอลาออก
ครับ
อ่าก็แค่นี้ก็คือจบเขาก็รู้ว่าท่านไม่เอา
อ่า ครับ
แค่นี้ก็จบแล้วต้องไปบวชใหม่ศึกใหม่แต่ถ้าบวชแล้วเปลี่ยนนิกายเนี่ย
ฮะ
ก็โอเคยังเข้าใจ
ไม่แต่แต่แต่คงจะอึดอัดถ้าเกิดว่าพระผู้ใหญ่มามาบอก
ครับครับฮะฮะ
นะฮะก็คงจะอึดอัดว่าจะปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
บวชแล้ว สึกแล้วบวชใหม่เลยเพื่อให้พรรษาไม่มีเลย
อ่าบอก <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นต้องบวชหลายๆเที่ยวสิ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอขึ้นขึ้นมาเดี๋ยวต้องมีมีพรรษาอีก
เดี๋ยวอ่า อ่าเพราะห้าปีไปเนี่ยต้องบวชที
ต้องบวชที
ห้าปีต้องบวชทีเพราะว่าห้าปีนี่ถือเป็นได้ได้ได้รับตำแหน่งอะไรได้แล้วอ่ะ มันอย่างนั้นแล้วจะจะเป็นเช่นนั้นหรือ
แล้ว แล้วอย่างนี้เขาจะเรียกจะเรียกชายหลายโบสถ์ไหมเพราะว่าอาจจะโบสถ์เดียวนะที่เดียว
มันมันอย่างนี้ชายหลายโบสถ์เดี๋ยวเท่าที่ผมรู้มาหมายถึงว่าอ่าโบสถ์คริสต์โบสถ์อ่า
หรือ อ่ะฮะ
อะไรอ่ะโบสถ์พุทธโบสถ์คริสต์โบสถ์อิสลาม
อ๋อ
นี่สามโบสถ์ชายสามโบสถ์ที่ว่านี่เพราะว่าเชื่อไม่ได้นี่ต้องนับถือสักสามศาสนาแต่โบสถ์หลายๆครั้งนี่ไม่เกี่ยว
อ๋อชายสามโบสถ์อ่ะฮะ อ๋อ อ๋อ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าคนที่เขาเข้าใจเนี่ยเข้าใจว่าเอ๊ะพวกสามโบสถ์เนี่ยคือโบสถ์โบสถ์เอ่อโบสถ์วัดนี้วัดนี้วัดนี้อะไรเงี้ย
ครับ บวช นี่บวชหลายครั้ง บวชแล้วสึกสึกแล้วบวช อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละประเด็น
โอ้ คนละประเด็นนะฮะโอ้ฮะฮะ
ครับครับคนละประเด็นกัน นะฮะมันอย่างนั้น
ก็เนี่ยแหละถ้าใครอยากจะเป็นชายหลายโบสถ์นี่ก็ว่าไปนะ
ครับ ว่าไป
โอ้สามศาสนาเนี่ยนะ
สามศาสนาถึงอาถึงคิดดูสิแล้วกันนะ
เหรอ โอ้โหทำไม
ขนาดพุทธยังอยู่ไม่ได้เอาไปเข้าคริสต์คริสต์ยังอยู่ไม่ได้ไปเข้าอิสลาม
เหรอ โอ้
อย่างเงี้ยใช่ไหม
คุณตัดสินใจไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ถึงว่าคบไม่ได้ไง
ฮะ เหรอฮะ
อ่าเขาว่าอย่างนั้น
โอ้โหฮะ
แต่ถ้าบวชบ่อยๆนี่ไม่มีปัญหาคุณวิชา
ไม่มีปัญหานะ
ก็มีมีมีครับที่บวชสองสามครั้งก็มีเพราะบางทีมาพ่อแม่เขาเรียกอะไรพ่อแม่อาจจะแพ้ได้ป่วย
อ่า ครับ
สึกมารักษาพ่อแม่
ครับ
อ่าพอพ่อแม่อาจจะอ่าสิ้นชีวิตไปอะไรไปก็มาบวชใหม่อะไรใหม่ก็ก็ได้เหมือนกันไม่น่าจะมีปัญหาครับคุณวิชา
ได้เหมือนกัน ครับ
มันอย่างนั้น
นะฮะวันนี้ก็มีพระเก่านะฮะมาพูดคุยกันด้วยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะปีศูนย์เก้า
นะฮะ ครับ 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 ครับ
เวลาที่เขาเขียนเนี่ยเวลาที่เขาเขียนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะบอกแค่สอง
ครับ
สอง สองตำแหน่งหลังเท่านั้นนะฮะอย่างศูนย์ปีศูนย์เก้าเนี้ย
ครับครับ ปีห้าครับ
ก็คงเข้าใจกันว่า
ปี
จริงๆแล้วเป็นปีอะไรพศอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะ ครับศูนย์เก้านี่ก็คงจะสองห้า
สองห้าศูนย์เก้าเพราะว่าถ้าลงสองสี่ศูนย์เก้านี่จะลง
ศูนย์เก้า ถ้าลงสองเพราะว่าถ้าถ้าถ้าลงเต็มๆต้องลงสองสี่กว่า
ถูกต้องนะใช่ถูก
ถ้าเกิดว่าจะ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 ต่ำจากสองห้าแล้วเขาต้องลงอย่างนั้น
ใช่ ครับใช่ใช่
แต่นี้เป็นที่เข้าใจกันถ้าถ้าลงสองตัวเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสองห้า
สองห้าแน่นอนครับผมฮะ
ครับนะฮะ ก็หลวงปู่ขาวมาดูนะฮะหลวงปู่ขาวเนี่ยท่านเป็นเกจิดังเป็นพระสายปฏิบัตินะ
ครับ
สายปฏิบัติกรรมฐานนะวัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานีวัตถุมงคลของท่านเนี่ยที่เยอะเนี่ยส่วนใหญ่ลูกศิษย์สร้างอ่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องและและให้ท่านเสกครับถูกต้องฮะ
เอาให้ท่านเสก ให้ท่านเสกนะฮะก็เลยทำให้เยอะ
ครับ
ก็มีอย่างหลวงปู่ฟั่นก็เยอะนะ
ใช่ใช่
หลวงปู่แหวนก็เยอะสายปฏิบัติเนี่ยเขาบอกทำไมพระถึงเยอะเพราะลูกศิษย์เนี่ยสร้างแล้วไปให้ท่านเสก
ครับ ฮะ ศรัทธาลูกศิษย์ศรัทธาอยากได้วัตถุมงคลของท่าน
ศรัทธา นะฮะ ครับ
อ่าท่านครับ
นะฮะหลวงปู่ขาวเนี่ยนะตามประวัติเนี่ยนามเดิมท่านชื่อขาวนะโคระ
ถา
ถานะฮะเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะที่บ้านชะเนงนะฮะตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโยมบิดามารดาของท่านเนี่ยชื่อในพัวและนางรอดนะครอบครัวทำนาและค้าขาย
อืม ครับ ครับ
อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะได้มีภรรยาชื่อนางมีนะฮะมีบุตรด้วยกันสามคนซึ่งต่อมาได้แยกกันท่านเป็นผู้มีนิสัยเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจังนะฮะประกอบกับว่ามีความศรัทธาต่อหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานะฮะพศ
ครับ ครับ
สองพัน สี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อท่านอายุได้ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะโดยได้เข้าอุปสมบทที่ สังกัดมหานิกายที่วัดโพสี
ครับ
นะฮะตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีพระครูพุทธิศักดิ์เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์บุญจันทร์เป็นพระกรรมวาจาจารย์
ฮะ ครับ
นะฮะส่วนรายละเอียดตรงอื่นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันยาวๆเลยดีกว่านะฮะไปพักกันก่อน
ครับ ครับได้ครับ
นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันยาวนิดไปพักสักครู่ฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ